สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปิ๊กนะคะ บริษัทประเสริฐผลสาขามุกดาหารนะคะ ลูกค้า วันนี้เซลล์ปิ๊กนะคะ จะมารีวิวรถให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ดาวน์น้อยผ่อนสบายไปเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้รถเก๋งแต่ว่าอยากได้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับรุ่นนี้นะคะนิสสันมาร์ชนะคะ 1.5e ปี 2010 นะคะ ลูกค้าขาตัวนี้ดาวอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ ลูกค้างวดอยู่ประมาณ 2,800 นะคะ ลูกค้าจะบอกว่าถูกมากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะคะ มาค่ะ เรามาชมภายในกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นสีดำนะคะ เบาะกำมะหยี่เนาะตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะตัวนี้เก็บรายละเอียดให้ก่อนปล่อยนะคะ ลูกค้า เก็บรายละเอียดให้ก่อนปล่อยทำความสะอาดภายในภายนอกให้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องเนาะ นี่เลยนะคะ แล้วก็รับประกันด้วยนะคะ 3 เดือนภายในระยะการใช้งาน 5,000 กิโลหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ให้ดูชัดๆ เต็นท์เรานะคะ มีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องไปเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กด้วยเนาะแม็กสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ ด้านหลังก็ใส่ของได้เยอะเนาะตัวนี้ สวยงามมากนะคะ ลูกค้า เราก็ชมรถกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาฟังโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็ดาวอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ ลูกค้างวดก็ประมาณ 2,800 เนาะตัวนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าลูกค้านะคะอยากให้งวดลดลงอีกนะคะ เราก็สามารถดาวเพิ่มได้นะคะ มันก็จะลดประมาณหมื่นละ200แสนละ 2,000 เนาะตัวนี้ สำหรับเอกสารเนาะก็คือ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ 1-3 วันนะคะ รู้ผลเลยนะคะ ก็คือเซ็นสัญญาแล้วก็ลงตรวจรออนุมัติไปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากสอบถามเรื่องเอกสารหรือว่าเรื่องเครดิตนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ อยู่ที่เบอร์โทรหรือว่าลิงก์นะคะลิงก์ไลน์เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ให้ลูกค้านะคะ เพิ่ม add มานะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นนี้ก็คือมีประมาณสิ้นเดือนนะคะ ลูกค้าสิ้นเดือนสิงหาคมเนาะตัวนี้รีบมาจับมาจองกันเลยนะคะ ลูกค้าหรือว่าทักเข้ามาสอบถามจะเช็คเครดิตก่อนก็ได้ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจว่าเราติดอะไรไหมนะคะ ลูกค้า สุดท้ายนี้นะคะ ลูกค้าก็อย่าลืม กดติดตามเพจนะคะ หรือว่า ช่อง YouTube เนาะตัวนี้นะคะ เราจะมีคลิปรีวิวรถหรือว่าถ้าเพจก็จะมีการ โพสต์รถให้ดูทุกวันเนาะลูกค้าก็คือ มีทุกวันเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมเนาะ แล้วก็มีโปรดีๆให้ลูกค้าได้เลือกมากมายนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวสำหรับวันนี้เซลปิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้า เซลปิ๊กจะมารีวิวคันอื่นให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
รอรับหรือเปล่า เขาไปเลยรอรับ